สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในความรักมีความรักที่ดีทุกท่านนะครับ เรามาดูโมเดลที่จะแชร์วันนี้นะครับ เป็นลิลลี่นะครับลิเลียมาเรียนมาเลนนะครับ คลิกขวาดู property ดูขนาดไฟล์สักนิดนึง ขนาดไฟล์อยู่ที่ 11.4 เมกะไบต์นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากเปิดไฟล์โมเดลมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมี polygon ทั้งหมด 154,577 polygon แล้วก็ 160,086 vertex นะครับ เป็นโมเดลเบาๆนะครับ ก็อันนี้ก็แชร์ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ description ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้วันแห่งความรักก็เลยมาแชร์โมเดลดอกไม้กันนะครับ สร้าง box ทับเลยนะครับ จะสร้าง viewport ในการ render สร้างฉากนะครับ ก็ไม่ต้องสูงมากในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ edit poly เข้าไปเหมือนทำทุกวันไปที่ polygon นะครับ แล้วก็ลบทิ้งนะครับ สร้างเป็นฉาก หลังจากนั้นเราก็ scale นะครับ แล้วก็ผมจะใส่ material วันนี้จะใช้เป็น V-Ray นะครับ ก็เปิด render setup ขึ้นมานะครับ รอ render setup คลิกคลิกแล้วนะครับ ไปอยู่อีกวิวหนึ่งอีกจอหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็โหลดตัว V-Ray 20 2022 HDRI environment นะครับ ก็เป็นค่า render setup นะครับ ก็ตอนนี้ก็ background มันเป็นอันนี้อยู่แล้วนะครับ ผมใส่ให้โชว์ background เพราะว่าผมใส่ background เป็น HDRI เพราะนั้นถ้า back จะได้แสงสภาพแสงด้วย เพราะฉะนั้นก็จะ customize นะครับ อันนี้ผมจะ config viewport แล้วก็ใช้เป็น background เป็นแบบ solid ไปก่อนครับ จะได้ไม่บัง อันนี้เป็นสภาพแสงเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ไปที่โหมด Edge นะครับ ดึงขอบให้ตัวฉากเราออกยาวนิดนึง แล้วก็เราใช้ swerve loop ตัดขอบตรงนี้นะครับ ตัดขอบ 1 ตัดขอบ ถ้ามองไม่เห็นจะตัดขอบไงก็อย่างนี้นะครับ ตัดขอบ1นะครับ แล้วก็หมุนไปด้าน เวลา swerve loop เขาจะตัดขอบที่โมเดลที่ face ทำงานนะครับ เพราะนั้นถ้าเราอยู่นอก face ทำงานก็จะไม่เห็นลายตัด คือโปรแกรม Surface Modeling เขาจะใช้ face ด้านเดียวนะครับ ด้านที่ทำงานด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เรากล่องแล้วเราลบขอบกล่องออก อันนี้คือเราเอาโมเดลไว้ด้านใน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้โมเดลกลับไปอยู่ข้างในต้องใช้คำสั่ง normal นะครับ เพื่อ switch กลับ ทีนี้เราก็ใส่ mesh smooth เข้าไปนะครับ เพื่อให้ขอบโค้ง ขอบโค้งแล้วก็เป็นฉากนี้ครับ แล้วก็ผมก็จะใส่ light นะครับ V-Ray light แล้วก็โดม แล้วก็ ที่ environment นะครับ ผมได้ใส่ไว้แล้วสภาพแวดล้อม rendering environment ตรงนี้ ก็เอาก็คือไฟล์ HDRI ที่เห็นเป็น background ตรงนั้นนะครับ HDRI มีไฟล์ข้อดีที่ว่าให้สภาพแสง ให้ lighting เราเลย เมื่อใช้คู่กับ V-Ray Light Dome ก็จะได้เงาด้วย อันนี้ก็ง่ายนะครับ ก็เอา V-Ray Light Map ตรงนี้นะครับ V-Ray Map ใส่แปะ แล้วก็โหลด render material อันนี้ก็จะมีพวกใบไม้อะไรมาเสร็จสรรพแล้วนะครับ ก็ utility reset นะครับ ถ้าจะดูว่า material ลิงก์หลุดหรือไม่หลุดก็กด Shift T นะครับ ก็จะเห็นว่า ผมได้ใส่ bitmap ไว้ในโฟลเดอร์เรียบร้อยลิงก์ ทีนี้เราก็โหลด material จาก library ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น starter modeling นะครับ เอาไว้เช็ค material สีขาว หรือว่าลากใส่ไปที่โมเดลโดยตรงกันเลยก็ได้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเลย หลังจากนั้นก็ใส่ V-Ray IPR เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแก้ว นะครับ พร้อม ตัวดอกไม้นะครับ เอ้า ผมลืมใส่ V-Ray Light Dome เงาก็ยังไม่มานะครับ V-Ray Light แล้วก็ เอ๊ะ เมื่อกี้ใส่ไปแล้วมั้งนะ อ๋อ ยังไม่ได้ใส่นะครับ ปักเข้าไปปุ่ม อ๋อ นี่เป็น plane นะครับ ลองเลือกเป็นโดมก่อน แล้วก็ปัก ครับ กด F3 แล้วก็ rendering environment มาอีกทีนะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็ที่ตัวนี้เราก็ใส่ นี่เพื่อจะได้สภาพแสงเงาด้วยนะครับ เรามาดู ตัว IPR กันอีกมี shortcut เข้า IPR ตรงนี้นะครับ เป็น V-Ray bar นะครับ ครับ อย่างนี้นะฮะ อันนี้ Material ขาวมากเลยนะครับตอนนี้ โมเดลอย่าลืมดาวน์โหลดได้เลยครับ ที่ลิงก์ description ข้างล่าง ผมจะเปลี่ยนให้ตัว material ตรงนี้เป็นสีขาวก็แล้วกัน ขาวแบบ เซรามิกนิดๆทำกันง่ายๆอย่างนี้นะครับ เอานี้ไปจิ้ม material เราก็จะได้ material ต่างๆ กันมามากมายนะครับ วิธีเช็ค ID นะครับ ก็คลิกที่ตัว polygon นะครับ อันนี้กรุ๊ปอยู่ก็ open group นะครับ แล้วคลิกที่ตัว polygon เรา จริงๆมี turbo smooth ด้วยผมไม่เอานะครับ เดี๋ยวมันหนัก ไปที่ polygon แล้วเราก็คลิกที่ตัว polygon เราก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าเขาใช้ ID 1 ID 1 ก็คือตัวนี้เป็นแบบเงาๆใสๆสะท้อนตรงนี้นะครับ เป็นโครม ตรงนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆสเลดอะไรพวกนี้นะครับ ที่สะท้อนดีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาแก้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวนี้นะครับ โดยการเข้าไปที่ ผมจะไปโหลดเซรามิกมาจาก Library นะครับ อันนี้ออกเป็นโคโรนานะครับ ขอโทษทีต้องใช้เป็น V-Ray ผมจะใช้เซรามิกอันนี้นะครับ เอาเงาๆหน่อยสักอันนี้ก็แล้วกัน เอาไปไว้ใน Editor ก่อน แล้วก็จะ Copy แล้วก็ไปใส่ในช่องแทนช่อง Chrome ตรงนี้เลย แล้ว Material ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวทั้งหมด เราเปิด V-Ray เข้ามาดูอีกทีนึง โอเค ก็เป็นสีขาวแล้ว นี่เขาตัดกับ background มาก นี้ผมเอา exposure ออกสักอันหนึ่ง อย่างนี้ดีกว่านะครับ รู้สึก exposure จะแรงมากไป แล้วก็เอา exposure ลง เพื่อให้ดูนุ่มนิดนึงนะครับ ไม่งั้นแสงจะจัดไป เดี๋ยวจะลองหมุนฉากดูนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าแสงไม่เข้านะครับ เพราะพระอาทิตย์อาจจะอยู่คนละทิศก็ได้ ออกจาก polygon ก่อนว่าเราค้างอยู่ตรงนี้ วิธีการหมุนสภาพแวดล้อมนะครับ ไป rendering environment ตรงนี้นะครับ ที่ material เราลากตัว bitmap ตรงนี้มา เป็น instance จะได้ control ได้ แล้วก็ลองปรับ rotation เป็นสัก0สภาพแสงก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ดูได้ง่ายจากสภาพท้องฟ้าที่อยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้อาจจะ เห็นแสงเข้ามาไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรง ชายคาที่ยื่นออกไปเนี่ยบังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงก็เลยไม่เข้า ก็เลยไม่เกิดการตัดของแสงเงา โดยส่วนตัวผมชอบเงาเข้ามาสะท้อนตัวโมเดลน้อยๆ พอให้มี feeling นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหด ชายคาลงไปนิดนึง อันนี้ก็เกิดอาการที่เวลาเราดึง render แล้วก็โมเดลจะ hang ในลักษณะนี้นะครับ แล้วกดโอเค auto save ไปแล้วเปิดใหม่ได้นะครับ ไฟล์ไม่เสียนะครับ เพราะว่าเราอาจจะดึง polygon ฝืน polygon มากเกินไปในบางครั้งก็จะทำให้ไฟล์เสียนะครับ แล้วกดโอเคไป แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเซฟไว้ auto backup เอง จะอยู่ใน My Document ของเรานะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็เปิด 3D Max ขึ้นมาก่อน เขาจะ backup ไว้ที่ Drive C อยู่แล้วนะครับ เวลาเกิดอาการ hang ดับแล้วมีขึ้นอาการ แจ้งให้ save auto back ก็ save ไปนะครับ เพราะมันจะเกิดจากการที่เราฝืน polygon มากจนเกินไป เมื่อกี้ผมดึง polygon ฝืนมากเกินไปก็เลยดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ก็คือ save ตามที่โปรแกรมแนะนำนะครับ แล้วก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่เปล่าๆ ไม่ต้อง double click เปิดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอโปรแกรมเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้เราไป search ไฟล์ที่ไฟล์เขาจะมีไฟล์ล่าสุดเป็น recent file ที่ทำเมื่อครู่ครับโผล่มาให้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ recent file ก็จะเป็นอันนี้ auto cover recover เขาจะ recover ให้อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อกี้ผม เราใช้ Mesh Smooth ตัวนี้นะครับ แล้วผมไปที่ Edit Poly ตรงนี้นะครับ แล้วผมไปดึง polygon ตัวนี้ย้อนเลยตัวนี้ไปแล้วพยายามจะเลย มันก็เลยทำให้ polygon มันกลับข้าง แล้วโปรแกรมก็เลย control คำนวณไม่ได้ในลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย hang ดับ วิธีการก็คือเราก็มี auto back อยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วง โอเค ทีนี้ก็เท่านี้เองเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปที่ scene ใหม่ แล้วก็ preview ดูอีกทีนะครับ เพราะผมต้องการให้แสงเงาเข้ามาในงาน น้อยๆ พอสวยงามแล้วก็เปิด ภาพ setting เมื่อครู่ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบหมดนะครับ ได้แสงได้เงามาละตามที่เราต้องการ โอเค ดาวน์โหลดตามลิงก์ description ข้างล่างนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยตั้งใจนำโมเดลมาฝากในทุกๆวัน ถ้ามีจิตศรัทธาใดๆ ก็ donate ช่วยช่องได้นะครับ ผ่าน PayPal ครับ PayPal ก็อีเมลนี้นะครับ หรือว่า True Money ก็คือ
Leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
หรือว่าถ้า True Money ก็คือที่เบอร์นี้นะครับ ตามจิตศรัทธาแล้วแต่เพื่อเป็นการช่วยบริจาคค่าช่วยเซิร์ฟเวอร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ดาวน์โหลดโมเดลกันไปใช้ได้เลยนะครับ ดอกลิลลี่สีชมพู ขอบคุณครับ สวัสดีครับ